สั้นเลยเราพอร้อ,น,อนี่นาถ่ายรายการแล้เล่าช่องยูทูบ b e เลยจิกสก,ก็ามาช่องยูทูบเนี่ยน,นี่จิบกันเลยร้อนีคนี้ไม่ไไหนหรอเน่าขอไน,เ,นเป็นเนลาตูนี่เจมาแล้วกูนี่ห่าเทอมเนี้ยอเรวเาก้า,ววาอมอ้อ love manai riya ba yokoya to riya to ba sishi la gie jiya bus ko lai ko teo ma contela so kha jin sa ma ja lo lu mo go jumu tu bu ne ji su ko teo da la riya lo baba aga ma ke chi kho ki la so ama vivera ti ri li ji me ame da mo ti lo chi le ne hi ne ama giela sa do cha zi me bai ba ji ji ne tiao lo ji ya tu lo che và chị chị ăn à lo này ăn ra ta con mi này mang cái kia lo gan ta mang cái kia này lo nên na, chị thấy là khai bắt là mang hoa không phải nhau lấy bi hình này ăn à mai là về lo ta mua ta khai ăn lấy bánh này chỉ lấy bi hình giờ chỉ post hình này còn qua được uống à sao đi đi bà giờ chỉ bà mang là mi lo cho má xê giờ cho má chơi ở xí nó được mi à tôi cái này nó được đi nữa ใครม่เพีเต้แต่แก้ทีข้อคีพีเต้กับไมละแต่มเตมาอยู่้นมีเตมานั้นมีเลเต้ยสักว่าสกออาบาค้าขอมูลเจิทีเนออาเซอซาติเลตาอบาแต่มจานนั้น่เห็นเราบัญญิเจพียครือก็คแต่ม่าัญญลคืออุเน่อเก้บัญญิลปีหีรอแตคกลัวว่าเราตีรอ แต่เลือดพวบมาแกนี่อินเนสบมานอเลือดากาหาหันลอเลือดพวต้องก่อเกยวันไบซื้อพวตามมานอคันจะรอเลืหปเมื่อเลือดูวตามานออ่าพูว่าแยรอเดสยาดิที่เฮ้พรยางจ นะละเกตาก็ละจิน <d umb ly> ีบาเจไขพอเหรอเรลีละนิสยะเนโมนิสยะนะมาละไขเนี่ยนะบาบาอะตะบาตาเกตากลัวบาจิสิยะพอมาไว้ดีก็กะรอจิละจินีบานี่จะกระไปนะคะเทอมนี้นิสยะยาก็มุนีจะบะคุติระก็รอโมเติมมาดีบาเนเซเจปะละกลันะกว่าบาดอหินยะรออย่าจะตบานนี่ละเจนะระโมนะมาบาลี

สมเปนเมื่อต้องมาซือ้อเจาะไม่ได้มาลบานไปย,ยอยอาจจะสัญญาเวลาไปเลือ่อนจากลบานเลือ่อนไปหินภูเอาะ,ะอันนี้บาเจ็บแต่ไปย้อยก็ควา้าบาก็เกินหนักว่ะฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ฉันทำตามที่เจ้านายคุณขอไปไม่ได้ ฉันฝากคืนเงินให้เจ้านายคนด้วยนะคะบางครั้งก็น่าจะมีคนฟังเสียงเราอยู่บ้างนะ ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนในหมู่บ้านคนหนึ่งเราไม่สามารถห้ามใครไม่ให้กงุได้หรอกบางครั้งถ้าเรารู้แต่เราไม่คิดที่จะทำอะไรสักอย่างถ้าที่เราทำได้คนในชุมชนของเราก็คงไม่รู้ถึงผลกระทบที่จะตามมาว่าน้อยมากเพียงใดอย่างน้อยหนูคิดว่าสิ่งที่พวกเราทำในวันนี้ มันอาจจะเป็นเพียงแค่เสียงเลีกๆแต่ก็หวังว่าจะมีคง